ครับวันนี้ผมก็จะลองมา test speed ของอินเทอร์เน็ตบ้าน 3BB ดูนะครับว่า มันจะเร็วตามแพ็กเกจจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็สมัครเป็น 30/10 VDSL นะครับ แต่ทาง ทีมงาน 3BB เขาบอกว่าเขา จะอัพให้เป็น 50/10 นะครับ เพื่อ ความเสถียรและความไวให้กับลูกค้านะครับ เพิ่มนะครับไม่ใช่เพื่อ ลองดูครับว่าจะเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับ ครับผม50แล้วนะครับ ตอนนี้ 54 55แล้วครับผม ยัง55อยู่นะครับ ได้ 55.50 เมตรนะครับ ก็ ถือว่าตรงตามที่เขาบอกไว้นะครับ ว่าจะเพิ่มให้เรานะครับ ส่วนอัปโหลดจะได้เท่าไหร่ครับ มาดูกันครับ ตอนนี้ยังเป็น 11 หรือ 12แล้วนะครับ ตอนนี้ 12.10 เมตรครับ ก็ถือว่าตรงตาม แพ็กเกจที่เขาบอกมานะครับ ว่าจะเพิ่ม speed ให้ลูกค้าเป็น 50/10 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ บ้านผมอยู่ปลายสายเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านหลังสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าจากผมไปก็เป็นป่าเป็นอะไรไปแล้วนะ ก็ยังมาถึงนะครับ ก็ยังไม่สะดุด นะครับ ก็แรงดีนะครับใน 3BB ก็ใช้ได้ครับ 590 บาทครับผม แรงดีครับ ขอบคุณครับ